สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ เอ่อ เรามาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ประจำเดือน เอ่อ กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ต้องขออภัยมาช้านะคะ ติดอะไรหลายๆอย่างมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ที่จริงอ้อทำคอนเทนต์ให้กับชาวราศีมังกรไปแล้ว แต่อาจจะด้วยความเบลอหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เผลอไปลบไปลบคอนเทนต์ไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาทำให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวมังกรนะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ขออนุญาตบอกข่าวสารกับแฟนๆนะคะ ก็ ในเดือนกรกฎาคม ขอโทษค่ะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ้อเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์เป็นครั้งที่ แปด นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าคุณสมัคร สิบ ท่านแรกรับฟรีไปเลยนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับนะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ ราคานี้ราคาดีมากทุกคนนะคะ รีบสมัครคือคุณสามารถมาจองนะคะ อ่า จองไว้ก่อนนะคะ จองไว้ก่อนก็คือ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนต่างที่เหลือก็ค่อยจ่ายในวันที่ใกล้ๆเรียนแล้วเราก็จะมีการแจ้งเตือนให้นะคะ เนาะ คือคุ้มมากในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะจ๊ะนะคะ ทักตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวมังกรเป็นไพ่แปดไม้เท้า เลขแปดเป็นเลขแห่งความรุ่งเรืองนะคะ ความก้าวหน้านะคะ ในขณะทำนายดวงไปก็ ก็ง่วงนอนไว้นิดนึงนะคะ แต่จะพยายามนะ ให้แม่นยำที่สุดนะ นะคะ Temperance เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เดินทางต่างจังหวัดถี่มากนะคะ ขับรถเองนะคะ ก็เลยจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ อ่า มาดูไพ่ห้าเหรียญนะคะ <coughs> สองดาบนะคะ พลังงานของ The Star อืม The Fool นะคะ The Hierophant อืม King of Swords นะ หนึ่งถ้วย เออ ดี ดีมากจ้ะนะคะ คือคุณอาจจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ดิ่งมากในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาแย่นะ ท็อกซิกสุดๆเลย คุณ คุณโดนเข้าใจผิด โดนใส่ร้าย หรืออยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง มีคนคอยกลั่นแกล้งขัดขวางคุณทุกวิถีทางเลย เพื่อไม่ให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ก็แรงค่ะนะคะ รวมไปถึงชีวิตของคุณก็ ตกที่นั่งลำบากนะคะ มีความเดือดเนื้อร้อนใจ มีความทุกข์ยากลำบากใจนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการสื่อสาร สื่อสารอะไรไปก็คลาดเคลื่อนนะคะ หรือว่าบางคนก็อย่างที่บอกว่าอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบ การใส่ร้ายป้ายสีนะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาด เลือก เลือกความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดก็ได้นะคะ ทุกอย่างมันดูผิดไปหมดเลยอะค่ะ มันผิดเวลา ผิดโอกาส ผิดจังหวะนะคะ โอ้ มันไม่ ไม่ใช่เวลาของคุณจริงๆนะคะ แต่สถานการณ์ตอนนี้คลี่คลายแล้วนะคะ ปัญหาชีวิตอะไรต่างๆ ปัญหาหน้าที่การงาน ปัญหาสุขภาพนะคะ แต่หลักๆสิ่งที่ครูสัมผัสได้คือสภาพจิตใจ สภาวะจิตใจของชาวมังกรตอนนี้เข้มแข็งมากนะคะ มีความปราดเปรื่อง ขอโทษค่ะ ปราดเปรื่อง <laughs> นะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ มีอำนาจดูพลังงานของคุณตอนนี้ดูน่าเกรงใจ น่าเกรงขาม น่าเกรงกลัว เออ มันจะเป็นพลังงานที่คุณดูนิ่งนะคะ แล้วก็ คุณดูมีออร่าอะไรบางอย่างแผ่กระจายออกมานะคะ เป็นเป้าสายตาให้กับผู้คนอ่ะ มีคนสนใจคุณเยอะ ซึ่ง ซึ่งเวลานี้คุณดูดีมาก มัน มันเป็นความดูดีแบบลุกดูภูมิฐาน ดูทรงพลัง เช่นนี้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เขาก็บอกว่าตั้งแต่ วันนี้อ้อทำคอนเทนต์นะคะ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยนะคะ ชีวิตของคุณจะดีมากมายนะคะ คือบาดแผลอะไรอยู่ในใจ มันจะได้รับการชำระล้าง จะได้รับการปลดปล่อย จะได้รับการทำแผล นะคะ อ่า ดีมากนะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มันจะเป็นพลังงานในเรื่องของความสุขความสมหวังเกิดขึ้นแล้วนะ เรามาดูกันนะคะ ทุกคนค่ะ ดวงความรักของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดก็ โอ้พังมากนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเสียหลักนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดในความสัมพันธ์ หรือว่า มันเป็นความรักที่เหมือนคุณโดนหลอก เหมือนคุณโดนกีดกัน คุณโดนขัดขวาง มันทำให้คุณ ไม่สามารถที่จะควบคุมนะคะ ในเส้นทางชีวิตของคุณได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์อะไรต่างๆดีขึ้น หลายท่านก็เดินทางบ่อยไหม Temperance นะคะ หรือว่าตัวคุณอยู่ในจุดของการ balance กันเนี่ย เป็นการถ่ายเทน้ำทั้งสองใบเลย นั่นแปลว่าอยู่ในจุดของการถ่ายเทอารมณ์ความรู้สึก ปลดปล่อยความรู้สึกที่ไร้คุณค่าออกไป นะคะ ตอนนี้คุณตระหนักรู้เห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเอง คุณหันกลับมารักตัวเอง เมื่อก่อนคุณโดนดูถูกหนักมากนะคะ ชาวมังกรนะ นะคะ อืมโดนดูถูกในเรื่องของฐานะการเงิน โดนดูถูกอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนคุณไม่ได้รับคุณค่า คุณไม่ได้รับการให้เกียรติที่ดีมากพอ แต่ณเวลาเนี้ยอาจจะด้วยวิบากกรรมมันออกไปแล้ว เหลือบารมีกุศลที่อยู่ในตัวคุณและพร้อมกับหัวใจที่แข็งแกร่ง พอคุณนิ่งขึ้น คุณปรับ balance ในตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะ คุณก็สร้างแรงดึงดูดทำให้ชีวิตของคุณน่ะเกิดความเจริญก้าวหน้า เกิดความรุ่งเรืองหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณก็ไหลลื่นได้ดีขึ้น ตอนนี้คุณดูมีความเป็นตัวของตัวเองมากมากๆนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณภายในเลยเนื้อแท้ของคุณนะนะคะ อืม มันทำให้คุณรู้สึกอยู่ในฟีลลิ่งแห่งความสุขสบายใจ ทีนี้จบสิ้นนะคะ รักเก่าที่มันพังมาก ที่มันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ นะคะ หมดไปแล้ว หัวใจที่มันเป็นแผลลึกอยู่ในใจของคุณกำลังจะได้รับการเยียวยา เพราะฉะนั้นจะมีชาวราศีธนูลัคนาธนู ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ รวมไปถึงธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก จะเข้ามาเยียวยาบาดแผลหัวใจนี้ให้กับคุณ คือ คือแบบ ผ่าตัด <laughs> นะคะ หรือว่า สร้างความรู้สึกใหม่ๆ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากนะคะ ด้วยหน้าที่การงาน ด้วยตำแหน่ง ด้วยความเป็นอยู่ หลายสิ่งหลายอย่าง เขาจะเป็นความรักใหม่ที่เอาความปลอดภัย เอาความสบายใจ เอาความสุขมาให้กับคุณนะคะ ชาวมังกรนะ นะคะ อืม คนคนนี้เป็นคู่ที่ทำบุญร่วมกันมานะคะ เขาจะมาคุยกับคุณนะนะคะ นั่นแปลว่าเขาเคยคุยกับคุณแล้วผ่านโอกาสทางการงาน ผ่านการเป็นลูกค้า ผ่านการติดต่อประสานงาน เขามีจิตเสน่หากับคุณมากๆเลยนะคะ เขาสนใจคุณมาก เพียงแต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมาเปิดเผยตัวตน ยังไม่พร้อมที่จะแสดงตัวกับคุณน่ะนะคะ หรือเขาดูคุณอยู่นานมากเลยนะคะ แล้วเขา เขาก็ได้เห็นด้วยว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากนะคะ เป็นคนที่ดูทรงคุณค่า คนคนนี้กำลังจะพุ่งตัวเข้ามาหาคุณ หรือว่าส่งข้อความอะไรบางอย่างมาหาคุณนะนะคะ เป็นการ หยิบยื่นมิตรไมตรี มิตรภาพนะคะ ความสัมพันธ์เป็นการแบบ บ่งบอกให้ ให้คุณได้รู้ว่า เออ เขาสนใจคุณมาก อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเริ่มจีบคุณแล้วนะ เขาจะเข้าหาคุณแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ จะเจอความรักครั้งใหม่ที่ฉ่ำมากนะคะ มีความสุข มันเป็นความรักที่คุณกับเขาศีลเสมอกันแล้วนะคะ คุณกับเขาจะได้เจอกัน คุณจะได้เดินทางร่วมกัน หรือว่า มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยคำอวยพรจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มาร่วมยินดีในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ อืม อ่าดูสิว่าคุณอีกนานไหมคะ ที่คุณจะได้เจอเขา ใบเดิมมาอีกแล้วว่า <laughs> นะคะ เขาบอกว่ามันไม่นานแล้วนะคะ ต้นเดือนก็ได้นะ ต้นเดือน ต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปก็ได้นะ อืม เขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังพลิกชีวิตของคุณ ทำงานจนไม่มีเวลาได้พักผ่อนก็ได้นะ เหน็ดเหนื่อยนะคะ อ่า อาจจะเป็นเวลาที่หลังจากที่คุณได้ผ่านปัญหาความโชคร้ายเคราะห์กรรมวิบากกรรมหนักๆ เพราะคุณผ่านไปแล้วไม่กี่วันแล้วค่ะ เดี๋ยวคนคนนี้จะปราปรากฏตัวเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ อ่า โดยทีนี้เขามีลักษณะท่าทีอย่างไรและความรู้สึกอย่างไรต่อคุณบ้างนะคะ อืม เป็นไพ่ Justice โอ้โห เขาชอบคุณมากจริงๆนะคะ เขาสนใจคุณมากแล้วเขาก็จะทนุถนอมความรู้สึกคุณนะ ก็คิดว่าน่าจะผ่านเดือนกรกฎาคมไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาคุณน่ะ นะคะ อืม เข้ามาหาคุณเป็นจังหวะที่อยากแลกเปลี่ยนความคิด อยากรู้จักกับคุณมากยิ่งขึ้น อยากใกล้ชิดนะคะ จะมีการส่งข้อความข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่ง มันเป็นการคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณมากๆ เพราะว่าความรักครั้งใหม่นี่คือดีต่อใจมากนะคะ โอ้ คุณเจ็บกับความรักครั้งเก่ามามากแล้วอะค่ะ นะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุข ความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณแบบ อยากลงเอย อยากมั่นคงร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ เลิศนะคะ จบสวยนะคะ <laughs> จบสวยมากนะคะ อืม การเดินทางอาจจะได้เจอกันนะคะ อืม เขาบอกว่าคนคนนี้ดูคุณมานานมากจริงๆนะคะ ดูคุณพิจารณาไต่ตรอง ไต่ตรองแล้วไต่ตรองอีก โอ้ เขาบอกว่าเหมือนเขารอ เขารอจังหวะ จังหวะดวงคุณว่าให้ทุกอย่างมันดีขึ้น หรือว่าในที่ผ่านมาเขาก็อาจจะงานยุ่งเหมือนกันนะคะ งานยุ่งมากแล้วเขาก็แบบ ควบคุมนะคะ balance ชีวิตของเขาอยู่พอทุกอย่างมันเข้าที่นะคะ คนคนนี้จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เป็นคนหน้าตาดีมากนะคะ รูปงาม รูปโฉมงามมากนะคะ เนี่ย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแสดงว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไป ไป handle ในเรื่องปัญหาหน้าที่การงานอะไรบางอย่างของเขาอยู่นะคะ เนี่ย คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร นะคะ แต่ใน ใน ในวันที่เขาทักมาหาคุณมันจะเป็นวันที่คุณกำลังเหนื่อยเหนื่อยเรื่องของการงานนะ กำลังอ่อนเพลีย กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเก็บของบริจาคแพ็คของนั่นนี่กำลังชุลมุนกับการ จัดการสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณน่ะนะคะ เคลียร์บ้าน เก็บกวาดบ้าน อ่า เคลียร์ของบริจาคเนี่ย แพ็คของเนี่ยนะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยๆอ่ะนะคะ แต่คนคนนี้เข้าหาคุณแน่นอนนะ บอกว่าเขาจะทุ่ม ทุ่มหมดหน้าตักเลยนะคะ เขาดูชอบคุณมากอ่ะ เขาดูสนใจคุณมากจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ คนนี้นะ ยินดีกับชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์สถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่า ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ไม่มีความสุขเลยนะคะ มันเป็นความรักที่มันเป็นการปล่อยปละละเลยกัน แล้วมันเป็นความรักที่ไม่เห็นคุณค่าของกันและกันเลยนะคะ การมองข้ามในความสัมพันธ์นะคะ เลือกที่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าที่จะเชื่อ หัวใจกันและกันนะคะ การยุแยงตะแคงรั่ว การสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือการเข้าใจผิดที่รุนแรง นำพามาสู่ความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ย หลายๆคู่นะคะ บางคู่เนี่ยคือพวกคุณแม้ว่าจะเป็นคนคุยกันเนาะ แต่ว่า รากฐานเดิมเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันมานะคะ หมดเวรหมดกรรมนะคะ อาจจะได้โคจรกลับมาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ เรียนรู้กันใหม่นะคะ ในพลังงานตรงนี้นะ เหมือนพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจ จะได้ปรับตัวเข้าหากัน หรือว่าเป็นการเดินทางมาเพื่อได้เจอหน้ากัน พบปะเจอหน้ากันก็ได้นะคะ มันจะเป็นการไถ่โทษอะ ขอโทษ ขออภัยกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว แล้วให้ลืมเพื่อที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง มันเป็นพลังงานที่ อืม คุณจะมีความสุข <laughs> นะคะ ทุกคน คุณจะถูกรักแล้วอะค่ะนะคะ เหมือนคุณได้ เอาชนะใจเขาได้เหมือนกันนะนะคะ ด้วยความดีของคุณ ด้วยความบริสุทธิ์ของคุณ หรือว่าทีนี้มันจะมีอีกเกณฑ์หนึ่ง คือ คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ของคนที่ไม่มีตัวตน ไม่มีคุณค่า เหมือนโดนดูถูก ไม่ให้เกียรติ หรือว่ามันเป็นความรักที่ แม้จะคุยกับคุณจริงๆอะนะคะ แต่ยังไม่คิดจะจริงจัง หรือยังไม่คิดที่จะทำอะไร ด้อยค่าคุณหนักมากนะคะ แต่ตอนนี้ความคิดเขาเปลี่ยนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจากไพ่เนี่ย เขาบอกว่าเหมือนคนคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณจังเลยอะค่ะนะคะ อยากติดต่อ อยากส่งข้อความมาหาคุณ อยากทักทายนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้คือพลังงานเนื้อหอมมากนะ อืม กำลังมีเสน่ห์แพรวๆเลยนะคะ กำลังดูดีมาก ด้วยอาจจะผลบุญอะ คือตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของความรักมากแล้ว เพราะคุณสนใจกับ ธรรมะศาสนาการเรียนรู้กฎแห่งกรรม การเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยอะไรพวกนี้นะคะ แต่ พลังงานคนนั้น คนคนนั้นเหมือนกำลังรู้ตัวว่ารักคุณนะ อืม เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณเวลานี้ คนคนนี้ได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งใช้เวลานานมากนะคะ ในการคิดทบทวนนะคะ คิดทบทวนนานนะ เป็นคนมีอีโก้สุดๆเลยถาม แต่ถ้าเรากำลังถามว่าเขารู้สึกอะไรกับคุณ ทำไมมันแรงจัง <laughs> เออเป็นอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่า ตัวเขาได้ทำอะไรที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง อืม เรดาร์พังอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เคยประเมินคุณค่าแบบ คุณแบบในจุดที่แย่มากนะคะ ต่ำต้อยมากอะไรประมาณนี้ แต่เนื้อแท้ความเป็นจริงคือ ณ ปัจจุบันสิ่งที่เขาคิดต่อคุณคือ ทำไมคุณดูสูงส่งจัง ดูสูง ดูสูงใน ในแง่ของสถานะ หรือว่า ความเป็นอยู่ ความสำเร็จนะ คุณเป็นที่รักของผู้คนมากมาย คุณมีความโดดเด่นในตัวเอง คุณมีออร่า บารมีอะไรบางอย่าง เปล่งประกายออกมา แล้วคนคนนี้ได้ทบทวนแล้วเห็นความพลาดในตัวเองอย่างรุนแรงอะนะคะ ที่เคยปฏิเสธในความสัมพันธ์ของคุณ เคยทำร้ายคุณ ทำให้คุณรู้สึกแย่อะไรประมาณนี้นะคะ แบบ อืม ก็เจ็บนะ <laughs> นะคะ แล้วเขารักคุณไหมในเวลาเนี้ยนะคะ เขารักคุณหรือไม่ อืม รักค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากง้อคุณมากเลยค่ะ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากง้อ เขาอยากติดต่อสื่อสาร อยากถามว่าคุณเป็นอยู่อย่างไร คุณมีความสุขหรือไม่ อะไรเงี้ย แต่เขาก็ได้เห็นความเด่นของคุณมากนะ ตอนนี้คุณดูเด่นแบบสะดุดตาที่สุดด้วย ด้วยรูปลักษณ์ รูปร่างหน้าตา นิสัยใจคอ หรือว่าออร่าของคุณมัน มันเปล่งประกายออกมาจริงๆค่ะ ว่าช่วงเวลานี้คุณดูแลตัวเองได้ดีมากอะนะคะ อืม มันเป็นพลังงานที่เหมือนเขารู้สึกกำลังตกหลุมรักคุณ มากๆ รักในคุณค่า รักในความดี รักในความบริสุทธิ์ของคุณน่ะนะคะ แต่ก็รู้สึกละอายแก่ใจกับสิ่งที่เคยทำไม่ดีกับคุณลงไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ อืม เขาอยากได้คุณไหม อันนี้ถามให้ตรงๆ คำว่าอยากได้คืออยากคบไหมนะ อย่าเพิ่งคิดลึกนะ <laughs> นะคะ อืม มากมายค่ะ เพราะขอโทษนะ มันจะมีอยู่คำหนึ่งขึ้นมา คุณคือตัวเงินตัวทองให้เขาอะค่ะ หมายถึงว่า คุณคือคนที่คอยดูดเงินดูดทองดูดความอุดมสมบูรณ์ให้เขาอะ อืม ให้เขาสุขสบายได้อะนะคะ อยากได้สิ ทำไมจะไม่อยากได้ แต่ก็นะ อีโก้ค้ำคอ <laughs> รักก็รัก ชอบก็ชอบนะ แต่อีโก้ค้ำคออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ดูแล้วพลังงานของพวกคุณจะได้คืนดีกันนะ ถ้ามีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้ง นั่นนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ อืม เดี๋ยวจะได้คืนดีกัน เดี๋ยวจะได้มีสถานะระหว่างกันน่าจะได้ใช้คำว่าแฟนนะคะ อืม อะไรที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็จะหมดและ ต่อไปคุณจะโชคดีไหมคะ คุณจะโชคดีมากๆ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเริ่มเปิดแล้วนะคะ อ่า มาทีนี้มาดูต่อนะคะ อ่า สุดท้ายความรักของสถานะมีคนมีคู่ โอ้ยทำนายไปก็ง่วงไปทุกคน แต่ก็ยังทายได้อยู่นะ <laughs> แค่ แค่แบบว่าอยากนอนนะคะ อืม ดีใจที่ตัวเองรู้สึกง่วง เพราะว่า ทำงานเยอะแล้วจะรู้สึกแบบสมองตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ นะคะ อืม มาดูกันนะคะ พลังงานในสิ่งที่เขาเห็นขึ้นมาก็คือว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันเป็นความรักที่เขาเอาแต่สังคมไหม แต่พออยู่กับคุณอะ มองข้ามคุณไปหมดเลยอะค่ะทำดีกับคนทั้งโลกอะยกเว้นกับคุณอะดีกับคนทั้งโลกยกเว้นคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้คุณค่าคุณเลยนะคะแย่มากนะคะในในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะแบบแบบเหมือนคุณดูไม่มีตัวตนอะไรกับเขาเลยไม่มีคุณค่ามีแต่คนดูถูกมีแต่คนไม่ให้เกียรติคุณเนี่ยเปิดห้าเหรียญก็ยังได้ห้าเหรียญก็แปลว่าด้อยค่าคุณนะคะด้อยค่าในที่นี้แบบอาจจะคิดว่าคุณมีฐานะยากจนอ่ามีฐานะไม่ดีพอคนคนนี้แบบชอบชอบเลือกคนที่แบบฐานะก็ได้นะนะคะอืมหรือว่ามันเป็นประเด็นมันมีประเด็นของการโดนกีดกันการโดนขัดขวางหรือมีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้มีคนขัดขวางมากนะคะเนี่ยแบบมัดติดเสาเอาไว้มัดติดต้นไม้เอาไว้แปลว่าไม่อยากให้มีการพัฒนาในความสัมพันธ์นี้อยากให้ทุกอย่างหยุดนะคะหยุดเหมือนโดนกดเอาไว้อะค่ะ นะคะแย่มากเลยกับสิ่งที่พวกคุณเจอมานะคะมันรุนแรงมากๆแต่ด้วย พอเวลาผ่านไปนะคะโชคชะตามันเริ่มเปลี่ยนนะคะปัญหาที่มีอยู่ก็โดนคลี่คลายอะไรที่ถูกกดถูกมัด นะคะถูก หยุดชะงักเอาไว้เนี่ยนะคะกำลังจะได้เคลื่อนไหว นั่นแปลว่าความรักของพวกคุณกำลังจะเดินหน้านะคะนะอาจจะได้รับการปรับความเข้าใจนะคะคุณอาจจะได้รับข้อความเมสเสจจากเขารัวรัวรัวมากนะคะส่งข้อความมาหาคุณนะคะชี้เป้ามาถึงคุณนะอยากจีบคุณอยากเข้าหาคุณ นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะอืมเขาก็บอกว่า ในพลังงานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือดูเหมือนคุณก็สามารถให้อภัยเขาได้เหมือนกันนะคุณ เพราะว่าพลังงานของคุณมันเป็นการ ลบเลือนความทรงจำที่มันแย่ๆนะคะเอาใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราอาจจะ เรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าพลังงานจากไพ่คือมันไม่ใช่ในเรื่องของการเลิกกันเพียงแต่ว่า มันเป็นลักษณะของการเห็นคุณค่าในกันและกันแล้วนะมันเป็นไพ่ของการให้โอกาสการให้อภัยการยอมรับหรือว่า พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยกันนะคะอืมมันคือปลายทางคือคำว่าครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเหมือนเวลานี้ชาวมังกรอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นนะเมื่อก่อนคุณไม่มีโอกาสที่จะ มีชีวิตเป็นของตัวเองเลยคุณไม่มีโอกาสที่จะสร้างทางเลือกอะไรต่างๆให้กับตัวเองเลยคือครอบครัวเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่ง นะคะครอบครัวหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนั่นนี่นะคะ อืมแต่ต่อไปนะคะพลังงานก็จะดีมากขึ้นนะคะสิ่งที่เขาเห็นคือเขาจะให้ความสำคัญกับคุณหรือคุณอาจจะเลือกนะคะเลือกที่จะ ทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นตามเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะพอดูพลังงานความรักของคนมีคู่แล้วคือจะได้ปรับความเข้าใจนะคะ จะเป็นการให้อภัย การยกโทษ การการอโหสิกรรมให้ แล้วก็ เหมือนมีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นนะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วอะค่ะ ที่ จะบรรลุแล้วนะ <laughs> นะคะหรืออะไรที่มันมีการเข้าใจผิดการใส่ร้ายป้ายสีมีคนกลั่นแกล้งอยู่ คนพวกนั้นก็จะพ่ายแพ้นะคะ แพ้ภัยตัวเองไปนะนะคะ มีคนแกล้งมีคนแกล้ง มีคนขัดขวาง มีคนทำลายความรักของคุณเยอะมากเลยนะคะกีดกันแบบสุดๆเลย นะคะ แต่พวกคุณก็สามารถฝ่าฟันกันได้นะนะคะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายหรือว่าการเลือกทำอะไรตามเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ นั่นแปลว่าชาวราศีมังกรจะมีความสุขมากนะ ต่อจากนี้ในเรื่องของความรักนะ คุณจะได้เจอความรักที่ดีหรือว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ มันจะเป็นในลักษณะของการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เริ่มต้นใหม่ทนุถนอมความรู้สึกของกันและกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนนะคะ ทุกคนเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ